ไม่ต้องเทศอะไรเลยนะ
หนัก ไม่ขึ้น
ตั้งใจ หลักธรรมที่แท้จริงก็คือจิตของเรานั่นเอง นอกจากนี้แล้วก็ไม่มีหลักธรรมใดๆเลย จิตนี่แหละคือหลักธรรม ซึ่งถ้านอกไปจากนั้นแล้วมันก็ไม่ใช่จิต แต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิต แต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่จิต การที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่นแหละย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีอยู่จริง ก็จึงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียหมดสิ้น เมื่อนั้นเราอาจอ่านกล่าวได้ว่า คลองแห่งคำพูดก็ได้ถูกตัดขาดไปแล้ว พิษของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ้นเชิงแล้ว จิตนี้คือพุทธญาณิอันบริสุทธิ์ ซึ่งมีประจำอยู่แล้วในคนทุกคน สัตว์จึงมีความรู้สึกนึกคิดกระลุกกระลิกได้ทั้งหมดก็ดี พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้ตรงนั้น ไม่มีแตกต่างกันเลย การแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดๆเท่านั้น ย่อมนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งหรือลึกลับ เสียนอกคำพูด ความเข้าใจอันนี้เอง เราทำให้ผิดทางไป ก็ไม่อะไรมากมายนัก การเข้าใจผิดๆเหล่านี้แหละเราพากันเราพูดไปนอกลู่นอกทาง ความจริงแต่แท้จริงก็ไม่มีอะไรมากมายนัก พุทธะ จิต ก็คือพุทธะสิ่งสูงสุด มันย่อมรวมสิ่งทุกสิ่งเข้าไว้ในตัวมันทั้งหมด นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้แล้วทั้งหลายเป็นที่สุดในเบื้องสูง ลงไปจนกระทั่งถึงสัตว์ประเภทที่ต่ำต้อยที่สุด ซึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลานอยู่ในอกและแมลงต่างๆเป็นที่สุดในเบื้องต่ำ สิ่งเหล่านี้ทุกสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นพุทธะเท่ากันหมด และทุกๆสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับพุทธะนั้น ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับพุทธะอยู่แล้วตลอดเวลา ถ้าพวกเราเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจ ในจิตของเราเองนี่ให้สำเร็จ เราค้นพบธรรมชาติอันแท้จริงของเราเองได้ ด้วยความเข้าใจอันนั้นเท่านั้น มันก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราจำเป็นจะต้องแสวงหาแม้แต่อย่างใดเลย จิตของเรานั้นถ้าเราทำความสงบอยู่จริงๆเว้นขาดจากการคิดนึกซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวของจิต แม้ที่น้อยที่สุดเสียได้จริงๆ ตัวแท้ของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นของว่าง แล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ปราศจากรูป มันไม่กินเนื้อที่อะไรอะไรในที่ไหนแม้ที่จุดเดียว มันไม่ได้ตกลงสู่การบัญญัติว่าเป็นพวกที่มีความเป็นอยู่หรือไม่มีความเป็นอยู่แม้แต่ประการใดเลย ก็เหตุที่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะ เพราะจิตซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของคนเรานั้น มันเป็นครรภ์หรือเป็นกำเนิดซึ่งไม่ได้มีใครทำให้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลย ในการทำปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้น มันเปลี่ยนรูปเป็นมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อสะดวกในการพูดเราพูดถึงจิต ในฐานะที่เป็นตัวสติปัญญา แต่ในขณะที่มันไม่ทำการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม คือไม่ได้เป็นตัวสติปัญญาที่คิดนึกหรือสร้างสิ่งต่างๆนั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่อาจถูกกล่าวถึงในการที่จะบัญญัติว่า มันเป็นความมีอยู่หรือไม่ใช่ความมีอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นอีกแม้ในขณะที่มันทำหน้าที่สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา ในฐานะที่ตอบสนองต่อกฎแห่งความเป็นเหตุและผลของกันและกันนั้น มันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและมโนทวารนั่นเอง ถ้าเราทราบความเป็นจริงคนนี้เราทำความสงบเงียบสนิทอยู่ ในภาวะแห่งความไม่มีอะไรในขณะนั้น พวกเรากำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยแท้จริง ดังนั้นเราควรเจริญจิตซึ่งหยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น จบ วิธีที่ฉลาด เพื่อลึกถึงสิ่งนี้ ก็คือฟังเพราะให้พุทธจิตนี้หลุดออกมาเราก็จะเห็นสิ่งเอง เพียงแต่เราทำมันว่างจากความคิดปรุงแต่งต่างๆจึงล้วนจะนำไปสู่การเกิดและการดับอยู่ตลอดกาล และนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนใจของสัตว์โลกและโลกอื่น โดยสิ้นเชิงนั้น เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแสวงหา ทางอื่นเมื่อพบดอก คำสอนของพุทธะทั้งหมด ก็มีจุดประสงค์เพียงข้อเดียว ที่พาพวกเราข้ามขึ้นให้พ้นเสียจากภูมิแห่งความคิด บัดนี้ถ้าเราหยุดความคิดของเราได้สำเร็จแล้วประโยชน์อะไรด้วยธรรมทั้งหลายที่พุทธะได้สอนไว้ ก็นี่หมายความว่าเราปฏิบัติจึงหยุดพิษของความคิดปรุงแต่งต่างๆเสียได้ ไม่มีอะไรสามารถไอ้ตัวคิดให้ใจจิตปรุงคิดไปตามกิเลสตัณหาต่างๆ เพียงแต่เราทำให้ว่างจากความคิดปรุงแต่งจึงล้วนจะนำไปสู่การเกิดการดับอยู่ตลอดกาล และนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนใจของสัตว์โลกและโลกอื่นโดยสิ้นเชิงเท่านั้น เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีวิธีปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้และอะไร ในทำนองนั้นนานาชนิดเลย
หลวงปู่ต่อเข้าก่อนสักนิดครับว่า จิตเกิดขึ้นในจักรวาลนี้ได้ยังไงในโลกนี้ได้ยังไง
จิตเกิดขึ้นในจักรวาล
ครับ
สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตมันก็อยู่ในจักรวาลนั่นเอง จนจะรวมแล้วก็มีรูปกับนามสองอย่างเท่านั้นอยู่ในจักรวาล
ก่อนที่จิตจะมาจับให้เกิดรูปนะครับ จิตมายังไงครับก่อนหลวงปู่ไปพูดไปนิดนึงครับ
งานเดิมก็คือความว่างของจักรวาล เข้าคู่กันเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชาเกิดเหตุก่อ ที่ใดมีรูปที่นั้นต้องมีนาม ที่ใดมีนามที่นั้นต้องมีรูป รูปนามรวมกันเป็นเหตุเกิดปฏิกิริยาให้เปลี่ยนแปลงตลอดกาลและเกิดกาลเวลาขึ้น คือรูปยังมีการดึงดูดซึ่งกันและกัน จึงเป็นเหตุให้รูปเคลื่อนไหวและหมุนรอบตัวเองตามปัจจัย รูปเคลื่อนไหวได้ต้องมีนามความว่างกั้นระหว่างรูปรูปจึงเคลื่อนไหวได้ เมื่อสภาวะธรรมเป็นอย่างนี้สรรพสิ่งของวัตถุสสาร มีชีวิตและไม่มีชีวิตจึงต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไตรลักษณ์เกิดดับสืบต่อทุกขณะจิต ไม่ยอมหยุดนิ่งให้คงทนเป็นปัจจุบันปัจจุบันเมื่อเป็นปัจจุบันปัจจุบันได้ จิตก็เกิดมาจากรูปนามของจักรวาลเมื่อเกิดถึงนี้ จิตก็เกิดมาจากรูปนามของจักรวาลนั่นเอง ฌานมันก็
ร่างกายต้องแข็งหรือเปล่า
ไม่แข็ง
มันสามารถจะโอนอ่อนได้ตอนนั้น
ก็ไปได้เหมือนกัน แข็งนี่ไม่ได้ใช้ฌานนี่ไม่ใช่อะไรกัน เราเป็นพระไม่เข้าใจ
คือบางคนนั่งในตัวตรงเลยเวลานั้นหมายความว่าตอนเป็นฌานบางคนเอางูไปเป็นภวังค์
ก็จิตมันรวมจิตมันรวมแล้วก็จิตมันละเอียดไปมันก็ ยุบไปทางตัวแล้วก็เราการสติในฌานก็โง่ไปยาก
ตอนนั้นอยู่ในภาวะอยู่ในฌานหรือเปล่า
แล้วก็อยู่ในฌานคือจิตมันเข้าจิตมันค่อยรวมแล้ว
คือหมายความว่าภวังค์นี่ก็เป็นฌานส่วนหนึ่ง
เนี่ยภวังค์นี่จิตมันหลุดไป จากจิตหยาบไปถึงจิตละเอียด ไม่รู้พับไปครับละเอียดถึงสว่างเลย
อยู่ในอาการของฌานเหมือนกัน
คืออยู่ในฌานนั่นแหละ
นึกว่าเวลาเข้าถึงฌานแล้วร่างกายนี่จะตั้งตรงไม่งู
แล้วก็ตรงนั่นแหละถ้าว่าตั้งสติมันก็ตรง
แต่บางคนที่งูไปนี่มันจะไม่ถึงฌานแบบนั้นเรียกว่าภวังค์เฉย
แล้วก็จิตมันค่อยรวมแล้วจิตค่อยรวมแล้วเรา สติของเรามันยังอ่อนก็มันไปทั้งตัวไป จิตของเรามันดีแล้วก็ไม่ไปกับทั้งสติเลย มันก็อยู่
นี่จะตั้งตรง
ตั้งตรงที่ตรง
ใครมีอะไรถาม หรือไม่รู้จะถามอะไร
ไม่ต้องมาคิดไม่ต้องมาคิดถาม
ถามได้เลย
ถือว่าเวลาเข้าสมาธินะคะ ถ้าหากว่าตัวเรา มันไป
เป็นไง เรื่องไหนเลย
ขณะที่ตัวเราเวลาเข้าสมาธิก็มันแบบเบาเหมือนกับไม่มีร่างกายนะแบบ
มันก็
มันเหมือนลอยนะแต่เรายังได้ยินอยู่นะคะ
ได้ยินอยู่
แต่
เริ่มก็ดีอยู่แล้ว
จับอารมณ์ไม่ได้
ที่มันลอยเลย
บางครั้งมันก็เบาบางครั้งมันก็ลอยแต่ไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นสภาพอะไร
มันกำลังอยู่ในปีติก็เป็นฌานเหมือนกันนะอยู่ในปีติ ปีติมันก็มีหลายอย่างเป็นตบาปีติขณิกาปีติ
ติดอยู่แค่นี้นะ
ยังไง
ติดอยู่แค่นั้นไม่ไปไหนครับไม่ก้าวหน้าครับ
ก็ทีละอารมณ์ก็เป็น
ก็ทำเรื่อยๆไปก้าวหน้าไปทำไม่หยุดก็ทำเรื่อยๆมันค่อยก้าวเอง
แต่มันเปลี่ยนเรื่องบางครั้งก็เบาบางครั้งก็ไม่รู้ตัว
มันก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนมันก็เปลี่ยนเรื่อยมันไม่อยู่ มันเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้แล้วมันไม่เป็นอีกมันเป็นอย่างอื่นไปอีกเรื่อยๆไป แล้วก็เราทำประกอบเรื่อยๆไปมันก็เปลี่ยนเรื่อยๆไป จนถึงปัญญาของเรามันถึงที่สุดแล้วมันก็อยู่เอง เรามันเป็นอย่างนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยไปโน้นเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ แต่เราทำเรื่อยๆไปไม่ต้อง ส่งจิตออกนอกแล้วประกอบเรื่อยๆไปมันก็ปัญญามันก็ละเอียดขึ้นไป และปัญญาของเราซึ่งแล้วก็คัดเลือกเองได้ว่าอะไรควรเอาอะไรไม่ควรเอาเราจะรู้เอง เพราะมันยังอยู่ในนิมิตนิมิตมันเยอะมันโยยวนเดี๋ยวก็เห็นอันนี้เดี๋ยวก็เห็นอันนั้นเดี๋ยวเกิดนิมิตเดี๋ยวเกิดอย่างนั้นไม่ต้องตามหรอกไม่ต้องตามมันดอก ถ้าตามนิมิตแล้วนั้นมันมีที่สิ้นสุดให้ดูจิตของเราก็แล้วกัน ถ้าเราต้องการจะตัดนิมิตเหล่านั้นออกมาดูจิตของเราเห็นจิตชัดเจนโดยปัญญาอันนั้นลึกซึ้งแล้วก็สิ่งเหล่านั้นมันขาดเองไม่ต้องไปตัดมันเรา เนื่องจากเราเห็นจิตของเราอย่างไม่แน่นอน ที่จับหลักจิตไม่ได้ เมื่อกันพาไปตามเรื่องของมันเป็นแบบนิมิต มันจะเป็นอยู่หลายคนเหมือนกันนะเราต้องการปฏิบัติใหม่ๆแต่นิมิตเหล่านั้นมันจะมาปรากฏ มาปรากฏเรารู้ธรรมถึงการเราก็เห็นของภายนอกเรายึดของภายนอกมาแล้วมันพาไปผิดทางแล้ว ที่ถูกก็คือจิตเห็นจิตนั่นเอง จิตเห็นจิตนั่นแหละเป็นตัวมัน
ส่วนที่เหมาะควรจะกำหนดไปตรงไหนจุดนั้น
กำหนดตัวทั้งที่จิตผู้รู้อยู่ตรงไหนต้องกำหนดตัวตรงนั้นไม่มีที่ตั้ง
ไม่มีที่ตั้งที่เหมาะ
จิตไม่มีที่ตั้งไม่มีตัวมีตนอะไรตั้ง
ไม่มีกำหนดว่าควรจะตั้งไว้จุดไหน
ผู้รู้อยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงนั้นจะไปตั้งผู้รู้อยู่ตรงนั้นจะไม่อยู่ในผู้รู้ไหนแล้วก็พูดในหน้าผู้คิดนะ ผู้คิดมันอยู่ตรงไหน ตั้งอยู่ตรงผู้รู้
บางท่านบอกว่าให้ตั้งไว้ในภายในวงแขนบางท่านให้ตั้งไว้ที่ห่างจมูกสักคืบมืออะไรตั้งจิตกำหนดที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ทราบ
มีอย่างภายนอกมีอย่างภายนอก
กำหนดเพื่อให้ก่อนที่ให้จิตเป็นสมาธิได้กำหนด
จิตตรง ก็ไม่ต้องติดนะอย่าไปคิดกันที่อื่นคิดถาม เดี๋ยวไปคิดอันนี้ไปเดี๋ยวที่อันนั้นไปติดข้างนอกใช้ไม่ได้ ต้องคิดอยู่ในจิตการคิดจิตเห็นจิตชัดเจนโดยปัญญานี่แหละหมายความว่า
กำหนดภายใน
จึงว่าฝึกตามหนทางแล้ว ฝึกตามอริยมรรค และอารมณ์อื่นก็ มันขาดไปเอง จิตของเราจะรวม
มีก็ถามถึงเวลาปฏิบัติครั้งแรกนะครับ ควรจะวางสติวางจิตไว้ตรงไหนครั้งแรกที่เริ่มปฏิบัติ
การได้เรื่องปฏิบัติก็ไม่มีอะไรบริกรรมท่านเอง
บริกรรม
บริกรรมจะมีอะไรพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามอย่างแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียว
ตอนที่ภาวนาพุทโธนั้นจิตอยู่ตรงไหนครับ
พุทโธนั่นแหละ ผู้ว่าพุทโธนะอยู่ตรงไหน เราก็ต้องฟังสติอยู่ตรงนั้น หมายความว่ามีอยู่สองอย่าง พุทโธนี่พุทโธว่านะผู้ว่าพุทโธนะอันหนึ่ง พุทโธว่าเนี่ยคือพุทโธคือคำบริกรรมผู้ว่าพุทโธในจุจิต แล้วผู้ว่าพุทโธกับผู้ว่าพุทโธพุทโธว่าพุทโธกับผู้ว่าพุทโธเนี่ยเป็นของสิ่งเดียวกัน ก็เป็นของว่างไม่มีอะไรพุทโธก็มีตัวมีตนอะไร ผู้ว่าพุทโธก็มีตัวมีตนอะไรนั่นคือจิตที่แท้จริง ถ้าไปหาเห็นตัวเห็นตนมันไม่เห็นหรอก ต้องเห็นโดยปัญญาอันลึกซึ้งต้องรู้โดยปัญญาอันลึกซึ้ง ถ้าเราทำญาณเห็นจิตเหมือนน้ำตาเห็นรูป นั่นแหละเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความตรัสรู้พร้อมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อพระนิพพานทางตรงอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่น ทำญาณเห็นจิตให้ชัดเจนโดยปัญญาเห็นรูป มันเห็นมันกับไอ้ นั่นดอกแต่ว่าปัญญาเรารู้ถึงจิตเราชัดเจนแล้วมันชัดเจนเหมือนกันกับเห็นรูปอย่างนั้น ทำปัญญาเห็นจิตเหมือนน้ำตาเห็นรูป
เข้าใจ
ไม่จะเห็นตามตำรามันเห็นดูตนเองมันพูดขึ้นมาให้เรารู้ นี่จึงจะจับได้แต่เห็นตามตำราแล้วไม่เห็นในตัวหนังสือนั่นนะตัวจิตที่แท้จริงเราไม่เห็น ที่จริงมันมีอยู่แล้วทุกๆคน จิตมันมีตัวมีตนอะไรดอกก็มันมีอยู่แล้วไม่มีประจำอยู่แล้วทุกคนในจิตนั่นแหละเป็นหลักธรรม ถ้าจะหาหลักธรรมที่แท้จริงเราต้องหาจิตของเราเห็น หลักธรรมที่แท้จริงอยู่คือจิตจึงจะนอกจากนั้นแล้วมันก็ไม่มีหลักธรรมใดๆเลย จิตนี่แหละคือหลักธรรมจึงจะนอกจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่จิต แต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่จิต การที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่นแหละย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีจริง ขอจงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียหมดสิ้น เมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าคลองแห่งคำพูดจะได้ถูกตัดขาดไปแล้ว ปีกของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ้นเชิงแล้ว จิตนี้คือพุทธยมิอันบริสุทธิ์ซึ่งมีประจำอยู่แล้วในตนทุกคน สัตว์จึงมีความรู้สึกนึกคิดกระดุกกระดิกได้ทั้งหมดก็ดี พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้นไม่มีแตกต่างกันเลย การแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากเราคิดผิดผิดเท่านั้นย่อมนำเราไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงทุกชนิดไม่มีหยุด ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะดังเดิมของเรานั้น โดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนแม้แต่สักปรมาณูเดียว สิ่งนี้คือความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกแห่งสงบเงียบ และไม่มีอะไรเจือปนมันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเรื่นลับ และก็หมดกันเพียงแค่นั้นเอง จงเข้าไปสู่สิ่งนี้ได้ลึกซึ้งโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้ด้วยตัวเราเอง สิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละคือสิ่งสิ่งนั้นในอัตราที่เป็นที่ทั้งหมดจริงๆและสมบูรณ์ถึงสุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้อีกแล้ว อาจารย์พอแล้ว จริงคือจิต ซึ่งจะนอกไปจากนั้นแล้วมันก็ไม่มีหลักธรรมใดๆเลย จิตนี่แหละคือหลักธรรม ซึ่งจะนอกไปจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่จิต การที่กล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นี่แหละย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีอยู่จริง ขอจงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียหมดสิ้น เมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าคลองในคำพูดได้ถูกตัดขาดไปแล้ว ฤทธิ์ของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ้นเชิงแล้ว จิตนี้คือพุทธโยนิอันบริสุทธิ์ซึ่งมีประจำอยู่แล้วในคนทุกคน สัตว์ซึ่งมีความรู้สึกนึกคิดให้หลุดไปได้ทั้งหมดก็ดี และพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้นไม่มีแตกต่างกันเลย การแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากหลักคิดผิดๆนั้นย่อมนำเราไปสู่การก่อสร้างกรรม ทั้งหลายทั้งปวงทุกชนิดไม่มีหยุด ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะดั้งเดิมของเรานั้น โดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมาย แห่งความเป็นตัวตนแม้แต่สักปรมาณูเดียว สิ่งนี้คือความว่าง เป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกแห่งสงบเงียบ และไม่มีอะไรเจือปน มันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเรื่นลับและก็หมดการเสื่อมเท่านั้นเอง จงเข้าไปสู่สิ่งสิ่งนี้ได้ลึกซึ้งโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้ที่ตัวเราเอง สิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละคือสิ่งสิ่งนั้น ในอัตราที่เป็นที่ทั้งหมดทั้งสิ้น และสมบูรณ์ถึงที่สุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้อีกแล้ว อาจจะ ไม่มีอะไรพูดไปก่อนนี้
เหมือนกับถูกบีบเข้ามาบีบเข้ามานะครับ คือผมเคยครั้งหนึ่ง บีบจนทั้งมัน หมดไปเลยแล้วมันออกไปอีกคล้ายๆกับมิติหนึ่งมันเป็นมิติที่นิ่งแล้วก็เงียบ แล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรเลยไม่มีความนึกคิดอะไรเลยอันนั้น
เอา ตรงนั้นนะมันเหมาะ คือหมดความคิดนี่แหละ สิ่งที่ความคิดอะไรนั่นสังขารของเรามันหมดนะมัน ไอ้ความคิดทั้งตัวสังขาร ไอ้สังขารมันออกไปปรุงไปแต่งไปก่อเกิดตัวคิดนี้ ไอ้ยุดคิดอันนั้นมันสังขารมันดับ
แต่มันยังมีสุขนะปู่
อ๋อตัวนั้นน่ะ ตัวธรรมะ
อ๋อ แต่มันอธิบายไม่ได้ว่ามันเป็นสุขอะไร
อ๋อไม่ มีอะไรอธิบายมันอยู่เหนือกับมันอยู่เหนือคำพูด
ครับมันอยู่ในคำพูด
สมาธิมันก็มันอยู่เหนือคำพูดหมดคำพูด
แล้วเสร็จแล้ว หลังจากที่ได้นะก็เพียรพยายาม แทนที่ว่าจะเกิดอาการ แบบถูกบีบเข้าไปนะฮะซึ่งขั้นแรกก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยทรมานมาก คราวนี้ผม กลับกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกับเหมือนกับเขื่อนแตกนะ แต่ก้นกบเนี่ยเหมือนกับเขื่อนแตกมีน้ำอย่างชนิดแรงมากขนาดเขื่อนอย่างใหญ่เลยแล้วพุ่งขึ้นมาข้างบน
ไม่จริง
อันนั้นเป็นไงฮะ
อันนั้นตัวนิมิตไม่เป็นไร
คือเป็นตัวแบบ หลอกจิตเรา
เราจิตเอาฮะแต่เป็นตัวนิมิตของภายนอกมัน ไม่ตาม มันไม่ตามมันก็ได้ดอกสิ่งนั้นก็ดี ถ้าเราอยากตัดมันอยากตัดมันออกไม่ต้องดูตามมัน มันเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ต้องดูตามไม่ดูจิตของเราเป็นหลัก ดูต้นตอมัน ดูจิตของเราไม่ไอ้สิ่งนั้นมันขาดไปเอง ไม่ต้องลำบากกับการทำอะไรมันเป็นอย่างนั้นนะธรรมดา มันเป็นตัวหลอกนะ
หลวงปู่ฮะแล้วอย่าง จิตเนี่ยนะฮะ ถ้าอย่าง ไปนิพพานพรหมเนี่ยนะฮะพระพุทธองค์บอกว่าพวกที่ไปนิพพานพรหมเนี่ย เอาจิตไปด้วยอันนี้หมายความว่าอะไร
แล้วก็จิตมันไปจิตนั่นแหละมันไปเป็นพรหมอะไรก็เป็นมาจากจิตของเราเป็นพรหมแต่จิตของเราเป็นสมาธิกับพรหมทั้งนั้นเลย จะตายไปในระหว่างนั้นจะเป็นพรหม
และส่วนที่ ไปอรหันต์นี้ว่าทิ้งจิตเอาไว้กับโลก
แต่นั้น แต่นั้นไม่มีอะไรเหลือ แต่ถึงอรหันต์แล้วก็ไม่หมด
หมายความว่าอารมณ์ว่างเปล่าซึ่งเป็นช่วงนั้นใช่ไหมเวลาดับจิต
ถ้าถึงอันนั้นแล้วถ้าถึงก็จะไป พูดถึงที่สุด ที่สุดจริงๆมันก็ว่างว่ามันมีอะไรเหลือเลย
อ๋อมันเป็นว่าง
คือสิ่งที่
ที
จิตที่น้อยที่สุดนะน้อยที่สุดคือปรมาณูจิตปรมาณูจิตที่เป็นปรมาณูคือรูปมันน้อยที่สุด แล้วรูปมันน้อยที่สุดก็แยกไอ้น้อยไปอีกแล้วไม่มีอะไรที่แยกจะไปอีกแล้วจิตของเราไปถึงที่ว่าง เมื่อจิตของเราถึงที่ว่างน้อยน้อยจะทำสูงสุดอยู่ตรงนั้นถ้าทำได้
อันนี้อย่างนี้เข้าใจแล้ว ครับ ปู่ถ้าอย่างนี้ถ้าเรานั่งนี่ถ้าพูดถึงถ้าเราอย่างที่บอกว่าให้รักษาอารมณ์ก็คือรักษาอารมณ์ตอนที่เกิดความสงบที่เราความสุขที่เราอธิบายไม่ได้ใช่ไหม
นั่นละ
ให้สามารถที่จะเข้าไปในอารมณ์นั้นได้เร็ว
เข้าเป็นอารมณ์ถ้าแยกได้แล้วมันเป็นเลยเป็นในอารมณ์ตัวว่างว่างไม่มีอะไรเหลือ
ครับ มัน
หมดคำพูดเลยมันอยู่เหนือคำพูด
ครับมันไม่มีคำพูด
ธรรมะที่จริงมันอยู่เหนือคำพูด
เข้าใจแล้ว
แล้วที่หายใจไม่ออกแก้ยังไงคะ
เข้าใจ
เข้าใจแล้ว
นะ
ที่หายใจไม่ออกแก้ยังไงคะ
เข้าใจเอาไม่ต้องหาย มันหมดไป
หมดไปแล้วมันจะหายใจได้ไงคะ
ไม่กำหนดจิตกำหนดจิตให้กำหนดจิตเอากำหนดจิตเอา หายใจไม่ออก
กำหนดความรู้สึกนะ
ไม่ออกก็แล้วแต่ เรากำหนดจิต
ถ้าไม่มี
อาจารย์นะถ้าอย่างนี้คือของเขาเนี่ยมาตรงข้ามกับผมนะ
เมื่อก็
เขาผมถูกบีบ แต่เขากลายเป็นขยายออกแต่ลักษณะอาการที่แข็งเป็นหินนี่เหมือนกัน อาการที่หายใจไม่ออกจนเหมือนกับจะขาดใจตายนี่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาผ่านไอ้จุดนี้ไปได้เขาก็ต้องเข้าไปใน มิติสงบได้เหมือนกัน
ถูกแล้ว ผ่าน
ถูกทางที่สุดแล้วใช่ไหมอาจารย์ เข้าใจแล้วเอ๊ะ จะได้เรียนต่อ
ยานะครับทำให้เกิดยังไงนะครับ
เทียบปัญญา
ครับผม